สวัสดีครับ โปรแรงๆคุ้มๆสำหรับกระบะนะครับ กระบะตัวเตี้ยเกียร์ออโต้ Smart Cab สวยๆ ราคาถูกราคาย่อมเยาผ่อนเบาๆนะครับ หกเจ็ดพัน เป้มีให้ครับ วันนี้ใครหากระบะพร้อมใช้นะครับเกียร์ออโต้ตัวเตี้ยเป้มีให้ครับ ในราคางบถูกๆ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน และ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับที่เห็นตรงหน้าตรงนี้ได้ปี สิบเก้า ตัว J Plus นะครับใครหากระบะพร้อมใช้นะครับโปรดีดอกเบี้ยถูกๆนะครับคุ้มๆของแถมเพียบนะครับ บอกเลยว่าต้องกดติดตามไว้แล้วห้ามพลาดเด็ดขาดคลิปนี้ดูเต็มๆกันยาวๆประมาณ สิบ กว่านาทีนะครับ อัปเดตกระบะทุกคันตั้งแต่กระบะแคปเตี้ยแคปสูงนะครับไปถึงเกียร์ manual นะครับเป้มีครบหมดเลยนะครับ สีขาวดำก็มีนะครับ สีขาวก็มีนะครับ ตัวเตี้ยตัวสูงมีครบหมดวันนี้เดี๋ยวพาอัปเดตทั้งบริษัทเลยของเพชรยนต์นะครับ ใครสนใจกระบะคันไหนเตรียมแคปจอนะครับ แล้วโทรหาเป้ได้เลย บอกเลยว่าทุกคันสภาพสวยสภาพเดิมทุกคันแบบนี้นะครับ สวยหล่อน่าใช้ อย่างคันนี้เดี๋ยวใส่ฝาครอบอัลลอยให้ครบๆนะครับ ราคาแค่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ราคานี้นะครับผ่อนประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้น ประวัติดีเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ บอกเลยว่าแคมเปญดีเป้มีให้สำหรับเดือนมีนาครับ ใครสนใจติดต่อหาเป้ปรึกษาออกรถนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ กระบะสวยหน้าหล่อตรงนี้เป็นตัวโฉมหน้า Rocco ตัวเตี้ยกระจกปรับพับไฟฟ้านะครับ ไฟหน้า multi-reflector สีขาวสวยเดิมเงางามนะครับ ได้ปี สิบเก้า นะครับ ปี สิบเก้า กระบะด้านท้ายแม็กไลเนอร์สวยๆ สภาพเดิม กระบะพร้อมใช้ ขับง่ายๆนะครับ ขับสนุกขับมันเลยนะครับ สีเดิมๆ คมๆ ชัดๆแบบนี้ ผมบอกเลยนะ ขับไม่ปวดแข้งไม่ปวดขาขับได้ทั้งบ้านนะครับ ตัวนี้ผมบอกเลยนะ เน้นบรรทุกในใช้งาน กระบะทำกินนะครับ กระบะทำกินนะ หาเงินได้นะเดือนละเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับ ท้ายเดิมบอดี้สวยนะครับ แบบนี้สนใจโทรมาครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ คันนี้ได้เกียร์ออโต้สภาพด้านในใหม่กริบเอี่ยมๆนะครับ คันนี้เป็นเบาะผ้าอ่ะใครสนใจคันนี้ติดต่อหาไปได้นะครับ ราคาตามสคบ สองจุดสี่ ตัว J Plus ครับ มากันต่อสำหรับเกียร์ manual เป้มีให้เหมือนกันนะครับ เกียร์ manual นะครับ บางคนไม่ชอบเกียร์ออโต้ใช่ไหม เกียร์ manual มีให้ครับ ปีใหม่ไมล์น้อยนะครับ ได้ปี ยี่สิบสาม ไมล์หมื่นเดียวนะครับ ไมล์หมื่นเดียวนะครับ คันนี้ราคานะครับอยู่แค่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ครับ ราคาตามสคบเลย สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ติดฟิล์มมาให้ครบแล้วแต่งเรียบร้อยกันศาสตร์มีพร้อมๆนะครับ Smart Cab อันนี้เกียร์ manual นะครับ หน้าหมูป่าหน้าใหม่ ใครชอบหน้าใหม่ๆ ไมล์น้อย คันนี้ไม่ควรพลาดครับ เหมือนกระบะเหมือนกระบะป้ายแดงนะครับ เพราะไมล์น้อยมาก ไมล์แค่หมื่นกว่าโล โคตรสวย กริบกริบแม็กจะเป็นแม็กแท้โดยโรงงาน แม็กอลลอยแบบนี้ แม็กไลเนอร์ สภาพกริบกริบเอี่ยมๆครับ สนใจแคปจอโทรมานะครับ รถคันนี้มาลอง test ได้ลองขับได้ฟรีนะครับ ไม่ได้คิดตังค์ไม่เสียตังค์ทั้งทั้งสิ้นเลยนะครับย้ำว่าฟรีนะครับ เกียร์ manual หก speed จอมีครบนะครับพวงมาลัยสวย แอร์แบ็กมีให้ครบแบบนี้ ใครสนใจติดต่อได้ครับ แคปด้านหลังก็นั่งได้ สามสี่ คนนะครับสภาพสวยเดิมเอี่ยมกริบเลยนะครับโครงสร้างเดิมๆหัวหัวน็อตเดิมๆไม่แกะไขใครทั้งสิ้นนะครับรถทุกคันที่เพชรยนต์นะครับรับประกันให้นะครับไม่มีชนแน่นอนนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนถ้าเจอเดี๋ยวจ่ายเงินคืนให้เลยนะครับอ่ะมากันต่อสำหรับกระบะสีเทาดำแบบนี้นะครับตัวนี้ย้ำเลยนะว่าราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ คันนี้สีนี้ผมบอกเลยว่าสีนี้หายากมาไวไปไวนะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับเป็นแคปนะครับแคปปีใหม่นะครับแคปปีใหม่เกียร์ เกียร์ออโต้ ได้เกียร์ออโต้นะครับ Z Edition Entry ปีนะครับคันนี้ได้ปียี่สิบสามไมล์ สามหมื่นเจ็ดพัน โลนะครับไมล์ สามหมื่นเจ็ดพัน โล เจ็ดพัน โลหน้าหมูป่าปีใหม่ยี่สิบสามโคตรใหม่กิ๊บกิ๊บแบบนี้สนใจโทรมาครับผมบอกเลยว่ารถเหมือนรถถอยป้ายแดงนะครับนี่สติกเกอร์จากป้ายแดงยังอยู่ครบๆเลยนะครับ เรียกว่าเหมือนรถอ่าเรียกว่าซื้อมาไม่ได้ขี่เอามาจอดตั้งแล้วให้ยึดอะไรประมาณนี้แต่คันนี้ไม่ได้ยึดนะครับเป็นรถที่ว่าเขามาขายเนาะก็ผมบอกเลยนะคุ้มค่านะครับราคาดี สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับสนใจโทรมา อ่าอย่างตรงนี้นะครับเป็นโซน C นะครับโซน C คือกระบะพร้อมใช้ตั้งขายแล้วเรียบร้อยนะครับจะมีตั้งแต่ ISUZU Nissan นะครับแล้วก็ จะเป็นตัว Toyota Revo นะครับก็มีรถครอบครัวด้วยนะผสมค้ากันพวก Cross ก็มีนะครับพวก Honda ซี อาร์ วี ก็มีนะครับอันนี้ก็รวมอยู่นะครับเดี๋ยวหลังจะทำอัปเดตให้ด้วยนะเผื่อใครสนใจรถครอบครัวนะครับเดี๋ยวอัปเดตลงไปในช่องด้วยเนาะอ่ะมาดูต่อนะครับตัวแคปออโต้ยกสูงนะครับมีราคาอยู่ประมาณ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับแคปออโต้ยกสูงแบบนี้มีให้นะครับแล้วก็จะเป็น X Series นะครับ X Series เนี่ยจะเป็นตัวพิเศษตัวท็อปๆเลยนะครับขาวๆนวลๆแบบนี้นะครับชุดแต่งหล่อๆนะครับสเกิร์ตรอบคันกระจังหน้าสีดำแดงนะครับนี่คือ X Series ราคาอยู่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน แม็กขอบสิบแปดล้อเดิมนะจะได้แม็กล้อใหญ่ล้อโตแบบนี้นะครับดูถึกบึกบึนนะครับน่าใช้นะครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับกล้องถอยพร้อมจอมีครบนะครับสภาพสวยเบาะหนังด้วยนะครับไมล์อยู่แค่ประมาณ เจ็ดหมื่น โลนะครับไมล์น้อยนะ ไมล์ เจ็ดหมื่น โล หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ผ่อนงวดละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ครับคันนี้ roll bar ครบครบสภาพสวยนะครับใครสนใจแบบนี้ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ดูไปเรื่อยนะครับดูไปเรื่อยแล้วชอบคันไหนแคปจอโทรหาเป้ปรึกษาได้เลยนะครับเดี๋ยวเป้แนะนำว่าลูกค้าออกได้ไหมนะครับผมบอกว่า rate ผ่อนเนาะก็ไปส่งเข้าของค่างวดนะครับ ถ้าบอกว่าผ่อนงวดละหนึ่งหมื่นอ่าสมมติคันนี้ผ่อนงวดละหนึ่งหมื่นหนึ่งพันลูกค้าต้องมีรายได้สองหมื่นสองพันออกได้นะครับ พนักงานบริษัทราชการต่างๆอะไรเงี้ยออกได้หมดนะครับโทรมาได้เลยออกได้ทุกพื้นที่ทั่วไทยอย่าเป้จัดการให้นะครับรถทุกคันสามารถลอง test ได้ลองขับได้แต่ย้ำว่าทุกคันเป้ลอง test ได้ลองขับแล้วนะครับตรวจให้แล้วโครงสร้างทั้งหมดสองร้อยเจ็ดสิบสามรายการเดิมทุกคันนะครับเพราะเราคัดเกรดมาให้แล้วนะครับอ่ะมากันต่อนะครับ X Series สวยๆแบบนี้เป้มีให้ครับ ยังไม่พอนะครับเอาเกียร์ manual บ้างไหมเกียร์ manual ก็มีนะครับนี่เลยครับเป็น D-Max นะครับตัว Stealth หนึ่งจุดเก้า ตัว Z ตัวท็อปนะครับสีดำเนียนๆหล่อๆนะครับใครชอบแบบสีดำดึกๆแบบว่าถึกบึกบึนดูน่าใช้นี่ครับตัวนี้ Stealth รุ่นพิเศษนะ Highlander แม็กขอบสิบแปดสวยงามนะครับยางเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่เลยนะครับไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์โลโก้สวยๆ ISUZU ฝากระโปรงเดิมสีสันสีพันรถสภาพเดิมปีสิบแปดนะครับก็ได้ไมล์หลักหมื่นด้วยคันนี้นะครับไมล์ เจ็ดหมื่นแปดพัน โลตรวจสภาพให้แล้วสองร้อยเจ็ดสิบสามรายการนะครับสวยเดิมยกสูงนะครับตัวยกสูงเป้มีให้นะครับใครสนใจแบบนี้ก็บอกกันได้เลยนะครับเกียร์ manual หก speed กล้องหลังพร้อมจอมีครบนะครับ roll bar สวยๆนะครับนี่ roll bar สวยๆแบบนี้นะครับน่าใช้ครับขับขึ้นภูเขาสบายนะครับบรรทุกบรรทุกได้สบายเลยนะครับด้านในเนาะเบาะผ้านะครับนั่งนุ่มก้นไม่เรียกว่าเนี่ยครับนั่งนุ่มก้น จอดตากแดดได้ไม่ไม่ซับความร้อนนะครับ จอมีครบเกียร์ manual นะครับใครใครชอบแบบเหยียบคลัตช์ก็คันนี้เลยนะครับขับสนุกขับมันแน่นอนนะครับ อยู่คู่กันนะครับเอาตัวเตี้ยได้ไหมนี่ครับตัวเตี้ยหล่อๆสวยๆนะครับอันนี้ผมบอกเลยว่ามีโปรคุ้มๆให้ด้วยนะครับไฟหน้า multi-reflector นะครับกระจังหน้าโครเมียมสวยๆแถมประกันเครื่องเกียร์ให้ซ่อมศูนย์เลยนะครับย้ำว่าแถมประกันเครื่องเกียร์ให้ซ่อมศูนย์นะครับเหมือนรถใหม่เลยนะ ไมล์หกหมื่นแปดพันโลครับคันนี้ราคาแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนอยู่วัน เจ็ดพัน บาทนะครับโคตรคุ้มนะครับผ่อนเบาๆสภาพกริปนะครับขายก๋วยเตี๋ยวขายร้านชำทำธุรกิจส่วนตัวพนักงานบริษัทออกได้หมดเลยคันนี้ขอรายได้ขั้นต่ำ หนึ่งหมื่นห้าพัน ครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ออกได้ นะครับใครทำงานโรงงานต่างๆออกได้หมดนะครับอายุงานเกินปีนะครับหรือผ่านโปรแล้วมีประวัติจากที่เก่าออกมาก็ออกได้เหมือนกัน หนึ่งหมื่นห้าพัน ออกได้ครับคันนี้อ่าชอบกระจัดเลยนะครับชอบกระจัดนะครับประหยัดทำไมอ่ามาต่ออีกครับสี่ประตูออโต้ไมล์หลักหมื่นครับนี่เลยเป็นตัว Revo สองจุดสี่ ตัวนี้เป็นตัวที่นะครับนิยมสุดแล้วขายดีนะครับสีเทาสีบอลแบบนี้นะครับเกียร์ออโต้ไมล์หลักหมื่นราคาดีจับต้องได้ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ ปีสิบเก้าไมล์เจ็ดหมื่นนะไมล์หลักหมื่นนะผมย้ำเลยว่าเหลือแค่สองคันสุดท้ายแล้วนะครับ กระจกปรับพับไฟฟ้านะครับสภาพสวยสีสันสีพันสภาพเดิมแม็กคอลเจนยาง Bridgestone นะครับ แม็กแท้เดิมโรงงานยางใหม่ๆเพิ่งเปลี่ยนมานะครับไฟหน้า multi กระจังหน้าหน้าหล่อแบบนี้เป็นตัวหน้าหล่อโลโก้ครับใครหาอยู่นะครับไม่ควรพลาดเลยนะทุกคันมีโปรแถมให้ทุกคันคุ้มๆนะครับสำหรับเดือนมีนานี้เบาะผ้านะครับสภาพสวยกริปเนียนๆแบบนี้นะครับเกียร์ออโต้มีโหมดขับขี่ให้ถึงสองโหมดนะครับแจ๋วมากเลยนะผมบอกเลยแบบนี้ทำให้ลูกค้าเนี่ยขับประหยัดน้ำมันก็ได้จะขับแบบโหมดสปอร์ตก็ได้เหมือนกันนะครับพวงมาลัย multifunction โครงสร้างสวย body เดิมครับคันนี้โปร่งกว้างน่าใช้เกียร์ออโต้แม็กไลเนอร์ใส่มาให้ครบๆแบบนี้นะครับสีสันพิมพ์รถสภาพเดิมคันนี้กระบะสวยน่าใช้ค่ายโตโยต้านะครับเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วเนาะขายดีนิยมสุดเป็นตัวยกสูงครับ คันนี้ใครสนใจโทรมาได้ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ครับถามว่าผ่อนเท่าไหร่ผ่อนประมาณ เก้าพัน กว่าบาท พอประมาณ เก้าพัน กว่าถึง หมื่นหนึ่งนะ อันนี้แบบฟรีดาวน์นะครับ ประมาณ เก้าพัน กว่าถึง หมื่นหนึ่งนะครับ สวยเดิมดูดีน่าใช้สนใจโทรมาครับ หรือจะเอาเป็นตัวเตี้ยเกียร์ manual ก็มีให้ครับ เกียร์ manual มีเกียร์ออโต้มีนะครับ หน้าหมูป่าแบบนี้นะครับ ใครหาอยู่นะครับ แม็กแท้ในโรงงานรับน้ำหนักได้ประมาณสองตันกว่านะครับ ราคาแค่ สี่แสนเก้าพัน สองจุดสี่ ตัว Entry นะครับ เป็นตัวเริ่มต้นเนาะ รถปี สองก็สองปีเองนะครับ รถลูกค้าพวกนี้นะครับ ผมบอกเลยว่ามีการรับประกันศูนย์ให้เลยนะ รถรถคันนี้นะครับ อย่างพวกรถปีใหม่เนี้ยนะครับ รถใหม่คลิปเลยนะครับ ประกันข้างเคียงอาจจะแถมให้ได้เลยนะ ผมบอกเลยนะครับ ไฟหน้ามันตีสวย กระจังหน้าหล่อๆนะครับ หน้าหมูป่า อ่ะ คันนี้ใครสนใจครับ เกียร์ manual สวยๆเดิมๆแบบนี้เป้มีให้นะครับ ผ่อนประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ถึง แปดพัน นะครับ อันนี้แม็กเดิมยางใหม่ๆนะครับ เกียร์ manual หก speed มีจอให้ครบๆ สวยงามน่าใช้นะครับบรรทุกบรรทุกสบายนะตอนจังหวัดลูกค้าเขาชอบใช้กันนะครับ ในเมืองก็ได้นอกเมืองก็ดีนะครับชอบแบบไหนจัดได้เลยนะครับ มาต่อกันนะครับสำหรับตัวกระบะแคปเกียร์ออโต้ครับมา นี่ครับมาต่อกันที่คันนี้ใครหากระบะแคปที่แคปสูงมาแคปสูงออโต้ นะครับอย่างว่านี่คือเกียร์ออโต้นะครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน พอประมาณ แปดพัน นะครับ หล่อจริงสวยจริงนะครับ ดูดิโคตรหล่อโคตรงามนะครับแม็กแท้เดิมงานนะครับสภาพร้อนระกิควรนะครับ ของเหลวเปลี่ยนให้พร้อมแต่การให้แล้วเรียบร้อย ทะเบียน แปดหกหนึ่งห้า อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ได้ปี สิบเก้า ไมล์แสนแปดครับ คันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนฟิล์มให้ใหม่ทางฟิล์มให้นะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับ สภาพสวยเดิมนะแมคเนอร์มีให้ครบๆนะครับ คันนี้สภาพก็เดิมเลยนะครับ ติดต่อมาได้เกียร์ออโต้นะครับถ้าเกียร์ manual มีไหมค่าย ISUZU นี่ครับ X Series เกียร์ manual นะครับหก speed ตัวเครื่อง ดี ดี ไอ นะครับ ตัวนี้ Highlander ด้วยนะครับ roll bar ครบครบ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ครับ ดูได้เลยด้านในใหม่เอี่ยมกริปนะครับ มีล็อกเทคให้ด้วยการขโมยครบครบ นะครับ นี่สภาพสวยสภาพเดิมเกียร์ manual หก speed ครับ อ่ะใครสนใจคันนี้จอถอยมีครบกล้องมีพร้อมนะ อ่ะติดต่อมาได้ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ผ่อนประมาณ แปดพัน นะครับ ติดต่อมาหาเป้ได้เลยนะครับ รับประกันเลยว่าความสวยความเดิมนะครับ เป้ไม่เป็นรองใครแน่นอนนะครับ รถเกรด A ตรวจสภาพทุกคันนะครับ เข้าประกวดทุกคันนี่ครับ คันนี้ สี่ ประตูนะครับ สเปคนี้มี สอง คันนะครับ ตัว Z นะมี สอง คัน มีแบบแต่งคิ้วกับไม่แต่งคิ้ว เดี๋ยวพาไปดูนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะ คันนี้นะครับกระจังหน้าเคี้ยวคว่ำสองชั้นหน้าใหม่ ไฟหน้าโปรเจอร์ ไฟไทม์สีขาวแบบนี้สวยหล่อน่าใช้เป็นตัว Highlander ยกสูงตัว Z ตัวท็อปนะครับ สีขาวๆนวลๆแบบนี้ได้เกียร์ออโต้นะ ได้เกียร์ออโต้นะครับ นี่ราคาก็อาจจะบอกเลยว่าวันหกแสนกว่านะครับหกแสนปลายๆนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Z นะครับ แม็กขอบสิบแปด สีบรอนซ์เงิน อ่า สภาพสวยเดิม สภาพเดิมสภาพสวยหล่อนะครับ อันนี้ใครสนใจนะกล้องหลังมีให้ครบๆนะครับได้เบาะหนังนะได้เบาะหนังนะครับอันนี้สนใจติดต่อมานะครับและอีกคันหนึ่งนะครับตัวนี้ทะเบียนห้าเจ็ดห้าหกทะเบียนสวยด้วยติดแคลิบอยมาให้ครบๆนะครับ คันนี้สีบอลเงินนะครับผมย้ำเลยนะว่าคันนี้น่าจะเกียร์ออโต้แน่นอนนะครับ ดูได้เลยเบาะผ้านะครับเบาะผ้าใหม่กริปเกียร์ออโต้นะครับติดฟิล์มมาแล้วพร้อมๆจอมีให้ครบแบบนี้ สีสันสวยเดิมเงางามนะครับ คันนี้ไมล์แค่แสนเดียวราคาอยู่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ นี่ครับสภาพเนียนกริปเลยนะครับ ไมล์แสนเดียวนะครับราคาก็อ๋อห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ลดไปหนึ่งหมื่นนะครับโอเคถูกไหมปีสิบเก้าด้วยคันนี้ราคาถูกครับซื้อได้นะครับคันหนึ่งห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน คันนี้ได้เคลิบอยด้วยนะครับเคลิบอยก็สองหมื่นแล้วคุ้มเลยแบบนี้ใครสนใจโทรมาได้ครับห้าแสนกับอีกสองหมื่นเก้าพันนะครับ แล้วก็มี Revo ตัวหน้า Entry นะครับนี่เลยคันนี้ สีขาวนวลๆราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับรถปียี่สิบสามนะตัว Entry นะครับไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับสวยดูดีน่าใช้สนใจโทรมาได้ครับสวยจริงหล่อจริงนะครับเป็นตัวช่วงล่าง Super Flex แบบใหม่แล้วนะครับแม็กขอบสิบแปดสภาพเดิมๆกระจกปรับพับไฟฟ้าด้านในเบาะหนังแดงดำเกียร์ออโต้มีจอมีกล้องครบโหสวยกริบเลย นะครับ ใครสนใจโทรมาได้นะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับนี่แหละครับผมบอกเลยว่ามาหาเป้นะครับครบจบในรถใช้แน่นอนเยอะๆแบบนี้นะครับรถเยอะนะครับมีทุกแบบทุกสไตล์นะครับมาหาเป้รับประกันแล้วคุณได้รถสวยไปใช้แน่นอนครับ แล้วก็ผมบอกเลยนะ ผมมีรถเยอะนะครับมีรถเยอะนะ ยังมี Revo ตัวหนึ่งแบบนี้อีกแต่ตัวเป็นตัวมิดนะครับราคา หกแสนหนึ่งหมื่น นะที่บอกเลยว่าคุ้มไมล์ประมาณแสนเดียวนะครับสนใจโทรมาได้เลย วันนี้ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับกระบะนะครับมีตัวเตี้ยแคปเตี้ยเกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็แคปสูงก็มีนะครับทั้งเกียร์ออโต้ manual มีครบหมดเลยที่นี่นะครับโทรมาหาเป้ปรึกษาได้เลยนะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดครับนะครับอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์รุ่นมือสองนะครับ ย้ำเลยนะเป้จบวิศวะขายกระบะนะครับรู้จริงเรื่องรถนะครับมาแล้วก็เดี๋ยวจะพาเดินชมแบบนี้ทั้งจากเฟิร์มจากไฟแนนซ์หรือซื้อสดได้หมดเลยนะครับบริการให้ครบตัวรถให้พร้อมนะครับ ย้ำเลยนะว่าของแถมคุ้มๆสนใจพร้อมโปรโทรมานะครับรอรับสายอยู่นะครับวันนี้ก็ฝากมาด้วยขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมแอดไลน์มาทักมานะครับสวัสดีครับ